สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธาท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราได้พบกับต้นสาเหตุของความทุกข์กันไปแล้วแม่วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่วัดบางแพรกจังหวัดนนทบุรีนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเราได้คุยนะสนทนากับพระอาจารย์ในเรื่องของแนววิธีเราจะป้องกันอย่างไรกับเรื่องของระบบเศรษฐกิจเพราะว่าวันนี้เนี่ย ตลาดของระบบเศรษฐกิจนี่แหละเป็นตลาดของความทุกข์เลยมันตัวรวมเป็นตัวแหล่งของความทุกข์แต่ยังมีอีกนะแบ่งย่อยแบ่งซอยกันอีกนะฮะสำหรับตัวของความทุกข์ที่มันมีอีกมากมายที่มันถาโถมอย่างที่พระอาจารย์ท่านบอกครับว่าเรามีทั้งความทุกข์ขาจรและขาประจำวันนี้มานั่งสนทนากับทางท่านพระอาจารย์วัดบางแพรกจังหวัดนนทบุรีครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สาธุเจริญพรครับผม
เมื่อวานนี้เราได้คุยแล้วสำหรับในส่วนในเรื่องของความทุกข์ที่เกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจผมเชื่อมั่นเลยครับวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมได้ได้ข้ออนุสติอย่างแน่นอนครับพระอาจารย์และยังมีความทุกข์อื่นๆอีกครับพระอาจารย์ฮะ
สาธุ มีหลายอย่างหลายอย่าง
อ่าฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพระอาจารย์ในเรื่องของอย่างพระอาจารย์ได้เกิดมาแล้วในเรื่องของพ่อแม่
พ่อแม่ใช่ใช่
ทุกข์กับเรื่องลูก
ทุกข์กับเรื่องลูกใช่
ครับพระอาจารย์อ๋อฮะถ้าอย่างนี้เนี่ยเราต้องเริ่มต้นที่ตัวของพ่อแม่ก่อนใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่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 ต้องเริ่มต้นของพ่อแม่ คือเราสังเกตไหมว่าเด็กบ้านนอกกับเด็กในเมืองนี่แตกต่างกันนะ
ครับจริง
อาตมาเนี่ยถูกสอนเด็กบ้านนอกเนี่ยจะไปถนนใหญ่เนี่ยไม่ได้นะปู่ย่าตายายนี่ด่าเลย แต่เด็กในกรุงเทพ เดินตามถนนซอกซอยถนนใหญ่ได้หมด
อืม
อ่าเพราะความปล่อยของพ่อแม่หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องดูดูเด็กที่ญี่ปุ่นเนี่ยเด็กตัวเล็กๆขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนเองได้
จริงครับอาจารย์
แต่ประเทศไทยอยู่มัธยมแล้วพ่อแม่ยังต้องไปส่งอยู่
จริงครับอาจารย์อ่าจริงครับอาจารย์อ่าฮะต้องขับรถไปส่ง
แล้ว <laughs> สาธุสาธุ เออ ต้องขับรถไปส่ง
ครับอ่าฮะเอาที่เรียกว่าขับรถเนี่ยไปส่งถึงหน้าประตูห้องเลย
หน้าประตูห้องเลยใช่ <laughs> หน้าประตูห้องเลย
<laughs> ครับพระอาจารย์เออเพราะฉะนี้อย่างนี้เนี่ยครับพระอาจารย์เราก็ทุกทุกเนี่ยก็คือว่าทุกกลัวว่าลูกเนี่ย
ลูกใช่
จะไม่ด
กลัวีจะไม่ดี
อ่าฮะนะครับอาจารย์กลัวลูกว่าเอ่อจะไปทำอะไรที่มันที่มันนอกลู่นอกทางอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ใช่ใช่ เออเป็นห่วงเป็นห่วงลูกเป็นห่วงลูก
เป็นห่วง ครับอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยมันก็ทุกข์เหมือนกันครับอาจารย์
มันก็ทุกข์เหมือนกันใช่มันก็ทุกข์เหมือนกัน
อ่า ทำยังไงเราจะเดินเดินแบบสายกลางครับอาจารย์
ถ้าไม่ใช่เจริญแล้วก็ต้อง รู้จักมองแบบห่างๆเราเอาจิตใจของเราไปยึดติดมากเกินไปมันก็เป็นความทุกข์ของเรา
อืม จริงครับอาจารย์
เป็นความทุกข์ของเราเราห่วงเขาเขาจะกินยังไงจะอยู่ยังไงจะโดนเพื่อนแกล้งหรือเปล่า ไปโรงเรียนจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ถ้าเรามองตั้งสติยองย้อนไปเนี่ย การที่เราทำอย่างนั้นเนี่ย ปัญหาเกิดกับอีกหลายคน
จริงครับอาจารย์
อ่าปัญหาเกิดอะไรคนหนึ่งรถติดละ สองพอมีปัญหาปุ๊บลูกไม่สามารถที่จะเข้มแข็งเดินไปได้
จริงอาจารย์
เพราะมีพ่อแม่ประคองตลอด
จริง
มีปัญหาอะไรพ่อแม่ support มีปัญหาอะไรพ่อแม่ support
ครับ
อ่าพอถึงวันหนึ่งมา พ่อแม่ไม่อยู่ ลูกไม่ได้
อืม
อ่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเพิ่งผ่านมาสามเณรมาบวชเณรภาคฤดูร้อน เด็กปจบป หกจะขึ้นมหนึ่ง อ่ามาจากสุพรรณ
ครับพระอาจารย์
มาจากสุพรรณ
อืม
อ่าเณรก็กำลังฉันอยู่อาตมาจะสอนเณรว่าได้อะไรมาเนี่ยทุกคนในกลุ่มทุกรูปในกลุ่มต้องแบ่งกันรู้จักความสามัคคีซึ่งกันและกัน
ครับพระอาจารย์
อ่า พ่อเขาก็ได้ยินคำนี้ไปพ่อเขาก็เลยอีกวันหนึ่งพ่อก็เลยซื้อหมูปิ้งมาถวาย
อืม
พ่อเขาซื้อหมูปิ้งเณรมีทั้งหมดห้าสิบห้ารูปพ่อซื้อหมูปิ้งมาหกสิบไม้ หกสิบไม้ ด้วยความที่แม่ครัวแต่มาก็บอกอย่างเงี้ยเขาก็เลยหมูปิ้งที่ที่โยมเข้ามาน่ะแบ่งเป็นคนละไม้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 
อ่า
อ่าแล้วก็เหลืออีกนั้นก็เลยไปมาที่โต๊ะพระ ปรากฏว่าเขาเห็นลูกเขาอ่ะ กินหมูปิ้งแค่ไม้เดียว
อ่า
เขาก็เลยโวยวายใหญ่
ครับพระอาจารย์
โวยวายว่าอาจารย์นี่ผมจะเอาลูกผมสึก ทำไม ลูกผมไม่ได้กินหมูปิ้ง
เอ้า
ผมซื้อให้ลูกผมแล้วลูกผมผมเข้าใจแทนที่จะให้ลูกผมสามสี่ไม้ก็ให้คนอื่นก็ได้ลูกผมไม่อิ่ม
<laughs> ครับพระอาจารย์ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ปุ๊บอาตมาก็เลยเข้าไปก็เลย ไปคุยกับพ่อเขาพ่อเขาว่าไม่ได้หรอกอาจารย์ผมกับอาตมาบอกว่าโยมอย่าเพิ่งสึกเลยโครงการอาตมาเนี่ยบวชมาสามสี่ปีเนี่ย ไม่มีเด็กคนไหนร้องไห้สึก เด็กเนี่ยต่ำกว่าอายุแปดขวบเนี่ยก็ไม่ร้องไห้สึกนะ
ครับ
อ่ามีแต่ พ่อแม่จะร้องไห้เพราะลูกอยากอยู่วัด
อ่า
เขาก็บอกมันก็ต้องมีบ้างแหละอาจารย์ที่จะต้องสึก เนี่ยลูกผมไม่ได้กินเนี่ยผมตั้งแต่ เกิดมาผมไม่เคยให้ลูกผมลำบากเลยลูกผมชอบกินหมูปิ้งผมต้องซื้อหมูปิ้งทุกวันลูกผมกินแฮมเบอร์เกอร์ต้องกินทุกวัน
ครับ ครับอาจารย์
ผมต้องหาซื้อทุกวัน
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าแล้วตอนเนี้ยลูกโยมอายุเท่าไหร่
อืม
อ่าจะสิบสองครับจะขึ้นสิบสามจะขึ้นมหนึ่งและโยมอายุเท่าไหร่ หกจะอ่าห้าสิบเจ็ด
ครับอาจารย์
อีกสามปีแล้วโยมเป็นโรคอะไรบ้างแต่มันจะถามถ้าโยมไม่อยู่ใครจะทำให้เขา
อืม อืม
เขาก็เลยตั้งสติหรือเขาก็เลยว่าอ๋อ ใช่ใช่อาจารย์ผมผมไม่เอาลูกผมสึกแล้วผมผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้วเขาเขาว่าอย่างนี้ว่าการที่จะมาสอนเงี้ยเพราะว่าเขาจะได้อยู่ร่วมในสังคมได้
อ่า อืม
อ่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องเขามีน้ำใจกับคนอื่นคนอื่นก็ต้องมีน้ำใจกับเขา
ครับ
อ่ารู้จักแบ่งปันแล้วก็บอกแล้วว่าเออนี่นะหมูปิ้ง โยมพ่อมาถวายเนี่ยทุกคนหกห้าห้าสิบกว่ารูปได้ได้ฉันหมดเลย
ครับพระอาจารย์
ได้ฉันหมดเลยมีน้ำใจหมดต่อไปห้าสิบกว่ารูปนี้ก็ต้องมาแบ่งปันตัวเอง
ฮะ ฮะ
อ่าอย่างนี้ก็เลยบอกบอกพ่อเขาพ่อเขาอะไรสรุปเอองั้นผมไม่เอาลูกผมสึกแล้วผมผมเข้าใจละ
ครับ
เขา เขาก็
อย่างนี้ก็เรียกว่าพ่อคิดแทนลูก
เขาคิดแทนลูกทุกอย่าง
มองล่วงหน้าไปตลอด
มองล่วงหน้าไปตลอดใช่
อ่าฮะครับ
จุดจุดพีคก็คือ ลูกเขา ก็บอกว่าใช่พ่อ พระอาจารย์ก็จะถามทุกวันแหละว่าจะฉันอะไรอยากฉันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ครับอาจารย์
และทุกคนก็จะออกความเห็นกันว่าจะฉันอันนี้จะฉันอันนี้ อาตมาก็จะบอกโยมว่าเออทำกับข้าวแบบนี้นะให้ให้เด็กนะอะไรเงี้ยคือเด็กมันก็มีความสุขอยู่อยู่ของเขาอยู่แต่บางครั้งเนี่ยพ่อแม่มาจากสุพรรณนะมัน <laughs> ขี่รถมาตอนเช้า
อ้าว โอ้โห
ถวายอาหารเช้าเจ็ดโมงครึ่งอ่ะ
ครับอาจารย์
มันต้องมาตั้งแต่เช้า ก็มานั่งเฝ้าลูกนั่นแหละก็เลยเป็นเป็นความทุกข์ของพ่อที่ที่คิดมากเกินไป
อ่าฮะครับอาจารย์
ที่คิดมากเกินไป
คิดมากซะจนว่าไม่รู้ว่าลูกอาจจะไม่ไม่ไม่อยากกินก็ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ไม่อยากกินก็ได้คือบางครั้งเนี่ยการเป็นห่วงเกินไปเนี่ยมามองว่าบางทีมันก็อึดอัดนะ
จริงครับอาจารย์จริง
<laughs> วันนี้ก็อึดอัดเราเข้าใจเราเป็นห่วงรัก
อ่า
อ่า
น่ะ
เป็นห่วง
หมายความว่าก็ต้องไอ้มองเขาคาดการณ์ล่วงหน้าไว้
ใช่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 
นี่คือนี่คือความทุกข์เลย
ความทุกข์เลยใช่
ครับพระอาจารย์อ่าฮะคิดแทนลูก
คิดแทนลูก
ทั้งหมดเลย
แต่ก็ไม่ใช่ว่าปล่อยเลย
ครับ
ปล่อยเลยไม่ได้ปล่อยปล่อยเลยไม่ได้เพราะเด็กที่ที่
ครับพระอาจารย์ อืม
อาตมาเคยทำเคสเกี่ยวกับเด็กที่ไปอยู่ตามร้านเกม
อืมครับอาจารย์
ร้านเกมเด็กที่ติดเพื่อน
อืมอืม
เพราะว่าหนึ่งปัญหาหนึ่งแหละพ่อแม่บ่นเยอะ
จริงครับอาจารย์อ่าฮะ
อ่า บางคนพ่อแม่ไม่ได้อยู่แต่อยู่กับลุงกับป้า กับลุงกับป้าก็บ่นเยอะอะไรเงี้ยแต่ไปร้านเกมเนี่ยเพื่อนฝูงคุยได้ง่ายกว่า
อืม
เพราะเพื่อนฝูงคุยได้ง่ายกว่าและเป็น แบบเดียวกันหมด
ครับพระอาจารย์
เป็นแบบเดียวกันหมด
อ๋อถ้าอย่างนี้พระอาจารย์ก็ต้องโฟกัสที่ตัวเด็กแล้ว
โฟกัสที่ตัวเด็กใช่ใช่
ไม่ใช่พ่อแม่แล้วถูกไหมฮะพระอาจารย์เออ
ไม่ใช่พ่อแม่ใช่ใช่ใช่คือเราดูแบบห่างๆแบบห่างๆได้
ครับพระอาจารย์
แบบห่างๆได้
อืม แล้วเด็กที่ที่ที่พระอาจารย์ได้ไปคุยที่ที่ว่าติดเกมเนี่ย
ครับ
พอพระอาจารย์ได้ไปเห็นสาเหตุเนี่ย
สาเหตุใช่
แล้วคืออะไรครับพระอาจารย์
ก็ปัญหามาจากครอบครัวทั้งนั้น
มัน ครอบครัว
ครอบครัวทั้งนั้น
อืม
เอ่อ เด็กบางคนเนี่ยที่ เมื่อตอนปีสองพันสิบแปด สิบเก้าอาตมาเคยไปบวชเณรให้ให้สถานพินิจ
ครับพระอาจารย์
เด็กสถานพินิจที่เขาจะพ้นโทษเขามาให้มาบวชเณรนะ
อืม
เขาบอกว่าผมอยู่ข้างในสบายกว่าอยู่ข้างนอก
อืมครับพระอาจารย์
อย่างนั้นผมไม่ต้องดิ้นรนผมมีข้าวกิน
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
เออมาก็ตกใจว่าเออมันสบายยังไงอะไรเงี้ยมันว่าอย่างนั้นผมก็มีข้าวกินอ่ะ ผมไม่ต้องไปดิ้นรนที่จะวันๆตื่นมาไม่ได้มีอะไรและสังคมรอบข้างเขาเป็นหมด
ครับพระอาจารย์
สังคมรอบข้างเขาเป็นหมด
หมายถึงว่าร้านเกมมีข้าวกินอย่างนี้เหรอยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่คนคนที่ติดคุกเด็กเด็กที่อยู่เด็กเด็กอยู่สถานพินิจ
อ๋อคนที่ติดคุก อ๋อเด็กเด็กอยู่สถานพินิจโอเคครับพระอาจารย์ฮะ
ใช่ใช่ใช่เออสถานพินิจ ส่วนเด็กอยู่ร้านเกมนะครับคือพรรคพวกเดียวกันกลุ่มเดียวกัน
อ่า อืมอืมอืม หมายถึงว่าสถานพินิจอ่าที่คุกเนี่ยมีข้าวกิน
มีข้าวกินใช่
เฮ้ยคิดอย่างนั้นเลย
คิดอย่างนั้นเลย
เออครับ
คือถ้าเขาออกไปเนี่ยเขาไปอยู่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนี่ยสภาพแวดล้อมก็เป็นอีก
ครับพระอาจารย์
สภาพแวดล้อมก็เป็นอีกนะ
โอ้โหโอ้โหถ้าอย่างนี้ถ้าคิดอย่างนี้มันก็ ไม่ไม่ใช่นะพระอาจารย์
มันก็ไม่มันก็ไม่ใช่ใช่ใช่มันก็ไม่ใช่
อ่าฮะ
อืม
พระอาจารย์แล้วพระอาจารย์มีแนววิธียังไงที่ให้เขาปรับความคิดอย่างนี้เนี่ยครับพระอาจารย์
ปรับความคิดอย่างนี้ใช่ไหมต้องมองอนาคตของตัวเองให้ได้
อ่าฮะ อืม
ต้องวางแผนชีวิตของตัวเองให้ได้
โอ้สุดยอดครับ
คือตั้งเป้าหมายของตัวเองให้ได้ว่าจะเป็นอย่างนี้จะต้องดีขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าจะต้อง ค่อยๆปรับดีขึ้นถ้าปรับว่าจะต้องถ้าจะต้องดีเนี่ย มันจะไปบีบตัวเอง
โอ้จริง
ความทุกข์จะเกิดกับตัวเองอีก
อุตสาธุจริงๆครับอาจารย์
ความทุกข์จะเกิดกับตัวเองอีก
เป็นผมเลยเนี่ยแหละ
อ่า ความความทุกข์จะเกิดความ
เออ
คาดหวังจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้
ครับพระอาจารย์
อ่า นิ้วมือมันยังไม่เท่ากันเลยมันจะไปเท่ากันเนี่ย
ครับพระอาจารย์
เออนิ้วมือยังไม่เท่ากันเลย
โอ้มัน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 บีบนะพระอาจารย์อ่าไอเราอยากให้ความสำเร็จมันไวๆ
ครับมันบีบใช่ ครับใช่
อ่าแต่ขณะเดียวกันมันเป็นการบีบตัวเองมากเลย
เป็นการบีบตัวเองมากเลย
ครับพระอาจารย์เออ
ใช่
อย่างนี้มันก็ต้องปล่อยเป็นธรรมชาติหรือยังไงบ้างอาจารย์
ปล่อยไปตามธรรมชาติใช่ใช่เพราะว่าบางอย่างบางครั้งอย่างอย่างอย่างในวัดก็เหมือนกันบางทีจะมาทำงานเนี่ยไอ้ใจใจเรามันสั่งไปมากมากกว่าที่งานที่จะทำความจริงมันเป็นทุกข์กับเรานะเป็นทุกข์กับเราจะต้องเสียเราต้องเราต้องรู้จักวิธีกำจัด
อ่าฮะ ฮะ เออจริงๆครับอาจารย์ จริง
ความเครียดของเราให้ได้
ๆฮะ
อ่าบางทีเราบอกว่าให้ทำแบบนี้นะอ่าบางทีพระทำไม่ทันเนี่ยเราก็หงุดหงิดอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีหาวิธีแก้แล้วก็ต้องไปทำอย่างอื่นก่อน
ฮะ
หาทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นมาแล้วก็มาค่อยมาดูอะไรเงี้ย ต้องดู
ที่วันนี้พระอาจารย์ให้สติผม มากเลยนะพระอาจารย์
สาธุ
ที่วันนี้พระอาจารย์ให้สติผม มากเลยนะพระอาจารย์เพราะว่าหนึ่งแล้วเนี่ยเริ่มที่ตัวเราก่อนเพราะอย่าไปพึ่งหวังกับผู้อื่นเยอะ
สาธุ เริ่มที่ตัวเราก่อน ใช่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 
เอออันนี้ก็ก็ก็เป็นผมเหมือนกัน
สาธุครับ
เออเป็นผมเหมือนกันเพราะว่าเออเออจริงเนาะเราไปหวังพึ่งเขาแล้วทำไมเราไม่เริ่มที่ตัวเราก่อน
เริ่มจากเราก่อนใช่
เออฮะเพราะถ้าถ้าเริ่มที่ตัวเราเราทำอะไรได้ทุกอย่างมันสบายกว่า
มันสบายกว่าใช่
อ่ามันมันเป็นการขจัดความทุกข์และประการที่สองนะฮะอย่างที่พระอาจารย์บอกในเรื่องของอ่าในเมื่อว่าอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นแต่นี่เนี่ย ให้วางแผนและ
ให้วางแผนใช่ให้วางแผน
อย่าไปเอาความสำเร็จมาบีบตัวตัวเรา
ใช่ บางทีเนี่ย ลูกคนอื่นทำไมทำได้ลูกฉันทำไม่ได้แต่ลูกตัวเองจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้จะต้องสอบให้ได้เหมือนลูกคนอื่น
ครับพระอาจารย์
อ่านี่อันนี้ก็เป็นปัญหาเยอะ
เออเออเออ
เออ
โอ้อย่างนี้มันก็อยู่ที่ตัวของพ่อแม่แล้ว
พ่อแม่ใช่ถามว่ารักลูกไหมอยากให้ลูกเป็นแบบนั้นก็อยากก็รักแหละแต่ต้องถามลูกด้วยว่าลูกชอบไหมหรือลูกไม่ชอบ
ฮะ อ่าครับพระอาจารย์
อ่าลูก
อืม
ถ้างั้นความทุกข์มันจะเกิดทั้งสองฝ่าย
ต้อง ให้ลูกเป็นผู้พูด
เพราะลูกเป็นผู้พูดใช่ลูกเป็นผู้พูดยอมรับฟังกับลูกด้วย
ครับพระอาจารย์
ใช่
อืมทีนี้เนี่ยนะฮะมาที่ครอบครัวอ่ะฮะ
มาที่ครอบครัวสถาบันครอบครัว
อ่าสถาบันครอบครัวนะครับพระอาจารย์ต่อไปแล้วพระอาจารย์นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันดับสามเหมือนกันนะฮะสำหรับในเรื่องของความรักครับพระอาจารย์
ความรัก
โอ้โห คนฆ่าตัวตายผูกคอตายก็เพราะเรื่องของความรักนี่แหละครับพระอาจารย์ครับอ่าครับพระอาจารย์ทีนี้เนี่ยไอ้ความรักที่เขาทุกข์เนี่ยเพราะว่ากลัวอกหักครับอาจารย์ครับ
สาธุเจริญพร คิดไปเอง
อ่าฮะ คิดไปเองด้วย
อ่าบางคนคิดไปเอง
ครับพระอาจารย์โอ้จริง
จะคิดไป
ครับพระอาจารย์อ่าฮะ
อ่า
คิดว่าเขามีชู้อย่างนี้เหรอครับอาจารย์
อันนั้นก็อีกประการหนึ่งคิดว่าเขารักอีกประการหนึ่ง <laughs> บางทีความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันนี่ก็เป็นความรักแต่มันคือความรักทั้งนั้น
<laughs> ฮะ
จะรักแบบไหนรักแบบความใคร่หรือรักแบบ ธรรมธรรมธรรมดา
ครับพระอาจารย์
ธรรมดา
เราจะกลางๆยังไงดีแล้วพระอาจารย์แบบปล่อยเขาเหรอหรือว่าต่างคนต่างอยู่มันก็ไม่ใช่ความรักนะครับพระอาจารย์หรือยังไงดีครับอาจารย์
อ่า ก็ต้องมองความดีของกันและกันนี่แหละต้องมองไปก่อนต้องมองความดีของกันไปก่อนพระพุทธเจ้าตรัสว่า
อืม
ความรักของคนเราจะเกิดขึ้นได้ในหนึ่งต้องการเกื้อกูลกันในปัจจุบันและการเกื้อกูลกันในอดีต
โอ้สาธุ
อ่าคือการเกื้อกูลกันในปัจจุบันนี่แหละที่เราสามารถเห็นได้ ชัด
ครับ
ในอดีตเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้แต่ในปัจจุบันเราเห็นได้ว่าการอยู่ร่วมกันเราเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ปีสุขร่วมทุกข์มีสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมทุกข์กันเกื้อกูลกันในปัจจุบัน
ครับ ฮะ
อะไรความคือว่าเออถ้าใครอยู่ร่วมด้วยกันนี้ได้นะแสดงว่าความรักจริงเป็นความรักจริงๆความรักจริงๆ
อ๋อครับอาจารย์อย่างนี้เนี่ยก็คือว่า เราก็อย่าไปเอาใจเนี่ยไปผูกกับไอ้ในอนาคต
ใช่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 ต้องอยู่ปัจจุบันให้
ถูกไหมฮะพระอาจารย์คิดไปเอง
มีความสุขใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุข
ครับพระอาจารย์เออ
ใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุข
ถ้าวันใดวันหนึ่งนะฮะพระอาจารย์อันนี้ก็เรียกว่าคนกระโดดตึกกันเยอะเหมือนกันพระอาจารย์สำหรับในส่วนที่เรียกว่า
สาธุ
<coughs> ฉันไม่รักเธอ
จันไม่รักคือ
อืมอย่างเงี้ยอกหัก
อืม
อกหักโอ้โหทีนี้เนี่ยก็เกิดเอ่อหายนะกับตัวเองเลยทีนี้อ่าทำยังไงครับอาจารย์สมมุติว่าเขาไม่รักเราอ่ะ
อืม สติตั้งสติ
ครับพระอาจารย์
ตั้งสติ
อืมอืม
เขาไม่รักเราเราต้องรักตัวเอง
จริงครับอาจารย์
เราต้องตัวเองเขาไม่เขา เรายังมีคนที่ทำให้เราเกิดมาคือพ่อมีแม่มีญาติพี่น้อง
อืม
มีคนอื่นที่เราจะไปเราจะไปใส่ใจอะไรกับคนที่ไม่ได้รักเรา อย่าเราอย่าไปใส่ใจกับคนที่เขาเกลียดเราเราอย่าไปใส่ใจกับคนที่เขาไม่ดีกับเรา
อืม
มาโฟกัสที่สิ่งที่ เขาดีกับเราดีกว่า
พูดดีจังเลย
ดีกว่าเราดีกว่า
ครับอาจารย์
เพราะว่าตัวเองฆ่าตัวตายไปคนที่เสียใจคือพ่อแม่
อืม
ญาติพี่น้องคนที่รักตัวเองมีเยอะ
อืม
มีเยอะ อ่าและนี่คนคนเดียวที่ทำให้ตัวเองเสียใจแต่จะตัวเองจะทำให้อีกหลายคนเป็นทุกข์กับตัวเอง
ครับครับพระอาจารย์
อีกหลายคน
เออคนเราก็แปลกเหมือนกันนะพระอาจารย์ว่าเฮ้ยเราไปใส่ใจกับคนที่เราไม่รัก
ใช่
แต่กลับกลายว่าไอ้คนที่รักเราเราไม่ค่อยใส่ใจ
ใช่
แปลกเหมือนกันในโลกใบนี้ครับอาจารย์
ใช่ แปลกแปลก เหมือน Facebook เหมือนกันนะว่าเขาบอกอาจารย์ผมจะจะบล็อกเขาเลยนะ เพราะว่าไม่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับพระอาจารย์
อาแต่มาคิดในใจว่าเราเอาความดีแข่งกันไม่เป็นเราทำความดีแข่งกัน เรา ไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องนั้นอะ
ครับ
ในเรื่องเขาจะเป็นยังไงไม่ต้องไปอิจฉาไม่ต้องไปอะไรกันเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา
ครับพระอาจารย์
มาอยู่ที่ตัวเองอยู่ที่ตัวเองจะดีกว่า
อืม อืมครับพระ
อยู่ที่ตัวเองจะดีกว่า
ครับพระอาจารย์ อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือว่า
ใช่
<laughs> เราต้องตัด
เรา
อย่างนี้ก็เรียกว่าต้องปล่อยวางแล้วล่ะพระอาจารย์ต้องใช้คำนี้เลยนะครับพระอาจารย์
ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง ใช่ใช่ใช่ครับปล่อยวาง
อ่า ครับพระอาจารย์ นี่เรื่องของความรัก
ความรักครับ
ครับพระอาจารย์ แต่ขณะเดียวกันเอาอย่างนี้ก็มันก็ทุกข์เหมือนกันอีกประเภทหนึ่งครับอาจารย์ พระอาจารย์ครับไม่ใช่อกหักแล้ว ทีนี้เกิดเรื่องของ เอ่อมีชู้
มีชู้
เอายังไงดีครับพระอาจารย์เอออย่างนี้มันก็มันก็มันก็เจ็บปวดเหมือนกันนะพระอาจารย์
อ่า มันก็ต้องอยู่ที่ความคาดหวังของคู่ คาดหวังว่า คู่ร่วม สมรสเนี่ย
ฮะ
แฟนจะไม่นอกใจ คือหวังมากรักมากมันอยู่ที่ความหวังเราก็ต้องเผื่อใจทำอะไรเผื่อใจไว้
ครับ
อ่าเผื่อใจไว้
อืม
คือบางครั้งเนี่ย ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นแต่กลับไปกลับกลายเป็นแบบนั้น
ฮะ
อ่าพอเกิดขึ้นจริงๆเราก็ต้องมาอยู่ที่ตัวเองต้องดูตัวเองก่อน
ครับ
เราบกพร่องตรงไหน
อืม
อ่าทำไมเขาถึงไปต้องไปมีชู้
ครับอาจารย์
อ่าสิ่งไหนที่เราทำบกพร่องหรือเปล่า
ฮะ
และลองกลับมาแก้ไขตัวเองก่อน
อืม
แต่ถ้าเราแก้ไขตัวเองเราสำรวจตัวเองแล้วเออเราดีเราเหมาะสมเราอะไรแต่เขายังทำอยู่ เราก็แสดงว่าคนนั้นก็ไม่ไม่เหมาะสมสำหรับเราเราก็เดินถอยออกมาซะ
ชีวิตง่ายอย่างนี้เลย
ชีวิตมันง่ายกว่าง่ายใกล้กว่าที่เราจะต้องไปฝากชีวิตกับ
ถูกไหม
คนที่เขาไม่ได้รักเรากับคนที่เขาไม่จริงใจกับเรา
ชีวิต ชีวิตอย่างที่ที่พระอาจารย์บอกชีวิตเราง่ายจริงๆนะจริงไหมพระอาจารย์เออแต่แค่เพียงเราไปยึดติดเท่านั้นเอง
เออ ยึดติดเท่านั้นเองใช่
อ๋อกระจ่างแล้วพระอาจารย์
อืม สาธุ
อ่าฮะว่าอ๋อเราไปยึดติด
เรายึดติด
เออเราไปยึดอย่างที่อย่างที่พระอาจารย์บอกว่าเนี่ย คือเราไปรักคนที่เราเขาไม่รักเรา
ใช่ใช่ใช่
แต่ไอคนที่รักเราเนี่ยเราไม่ไปใส่ใจเขา
ไม่ไม่ใส่ใจไปโฟกัสกับเรื่องอื่นซะ สาธุ
<laughs> เพราะชีวิตมันง่ายอย่างนี้เอง
ใช่สา
อ๋อครับพระอาจารย์ฮะพระอาจารย์ครับนี่คือความทุกข์ในเรื่องของความรักครับพระอาจารย์ครับนะฮะยังมีความทุกข์อีกครับพระอาจารย์ครับ
สาธุ ใช่ใช่
สำหรับในส่วนในเรื่องของอ่ะไปเรื่องของสถาบันครอบครัวและเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของความเจ็บปวดที่เกี่ยวกับเรื่องของอ่าหนี้สินแหละพระอาจารย์เออแต่เนี่ยนี่คือหลักๆแล้วนะไม่เกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจนะพระนี่คือระบบเศรษฐกิจคือหาอันนี้คือหนี้สินแล้วพระอาจารย์
หนี้สินอ่า สาธุ อ่าอีนังทุกขังโลเก
อ่าฮะ
เอ่อความทุกข์เนี่ยเป็นกลายเป็นหนี้เป็นความทุกข์ในโลก
<laughs>
เออกลายเป็นหนี้ทำอะไรมันก็มันก็ไม่ผ่องใสมันมันมันเป็นความทุกข์ของตัวเองอะ
ครับพระอาจารย์ฮะ
สาธุ
อ่าในห้าทีนี้ครับพระอาจารย์ครับไหนๆเราจะพูดในเรื่องของความทุกข์นะฮะ ทุกข์ที่สำคัญที่สุดทุกข์มากกว่าหนี้สินทุกข์มากกว่าความรักนั่นคือทุกข์เรื่องของสุขภาพครับพระอาจารย์ครับ
สุขภาพสาธุครับผม
ครับพระอาจารย์ตอนนี้ทางที่วัดบางแพรกจังหวัดนนทบุรีเนี่ยวันนี้เนี่ยได้มีกิจกรรมอะไรครับในเรื่องของสุขภาพครับพระอาจารย์ครับ
เรื่องของสุขภาพใช่ไหมสุขภาพก็ในการพัฒนาจิตใจบ้าง
อ่าฮะ
อ่าพัฒนาจิตใจแล้วก็มีเรื่องของ การทำบุญ ขยะรีไซเคิล
ครับพระอาจารย์ครับ
ขยะรีไซเคิลของโครงการหมอสะอาด
เห็นพระอาจารย์ เห็นพระอาจารย์บอกว่าในเรื่องของอารมณ์ก่อนตาย
อ๋ออารมณ์ใช่ใช่อ๋อใช่
อ่าเรื่องของสติเรื่องของอ่าฮะครับพระอาจารย์เพราะว่า
เรื่องของสติ สติ
หลายๆคนวันนี้เนี่ยโหรู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งเป็นนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ใช่คือแค่กลับมาดูแลตัวเองดูแลจิตใจตัวเอง
ครับพระอาจารย์ฮะเออครับพระอาจารย์เป็นกิจกรรมยังไงครับพระอาจารย์ครับกิจกรรมนี้
เป็นกิจกรรมของกลุ่ม คิลานธรรมกลุ่มที่พระที่ไปดูแล เยียวยาจิตใจของผู้ป่วยระยะสุดท้าย
อ๋อครับอาจารย์
ให้กับผู้ป่วยระยะสุดท้าย
อืมอืมอืม
ให้กลับให้ได้มีสติ
ครับอาจารย์
ให้กลับมีสติขึ้นเพราะบางครั้งเนี่ยอาการมันเจ็บปวดมันทรมานมันอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้ธรรมะ
อืม ครับครับ
เป็นการเป็นตัวเยียวยา
จริงๆเนี่ยฐาน เริ่มต้นที่จิตใจใช่ไหมพระอาจารย์
เยียวยาที่จิตใจใช่ใช่จิตใจเรา
ผมเห็นคนที่เป็นมะเร็งพระอาจารย์
สาธุ
แล้วถ้าจิตใจเข้มแข็งเขาอยู่ได้หลายปีนะ
เขาอยู่ได้หลายปี
ครับพระอาจารย์
ดีไม่ดีมะเร็งนั้นตายหายไปเลย
โอ้
มะเร็งนั้นหายไปเลย
ครับพระอาจารย์เออ
แต่ถ้าจิตใจมันซบเซามันทำอะไรมันก็ ป่วยก็จะยิ่งป่วยไปเรื่อยๆเหมือนกับไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากจะกินอะไรไม่อยากจะอะไรแต่ว่าถ้าถ้าคนที่ใจสู้ฮึดสู้
ครับครับ อืม ทางสถาบันโรงพยาบาลก็ก็รักษาโรคไป
ใช่สาธุ
แต่ที่วัดบางแพรกรักษาจิตใจ
รักษาจิตใจสาธุเจริญพร
ครับพระอาจารย์เราจะเริ่มต้นสมมุติว่าคนโทรมาโอ้วันนี้ป่วยและและพระอาจารย์จะรับเคสยังไงครับพระอาจารย์ครับ
นับเคสยังไงก็จะมามอบหมายให้พระอาจารย์ท่านรับพลท่านท่านดูแลในเรื่องนี้
ครับ
ท่านดูแลในเรื่องนี้ท่านก็จะนัดญาติโยมนัดกับญาติคุยกับญาติด้วยคือการคุยต้องคุยกับญาติด้วยคุยกับผู้ป่วยด้วย
ฮะ ฮะ
เพราะบางครั้งเราจะได้ทราบปัญหาว่า ปัญหาความทุกข์กับใครบ้างบางคนเนี่ยบางทีญาติ ไปดูแลไปไปดูแลคนป่วยนะ
ครับ
ด้วยความที่ญาติจะต้องมีภาระเยอะ และจะต้องมาดูแลคนป่วยอีก
อืม
แล้วก็บางทีก็จะต้องไป <coughs> พูดสิ่งที่ไม่ดีที่ทำร้ายจิตใจอ่ะ
ครับ
ผ่านถึงคนป่วย คนป่วยได้ยินพวกก็จะยิ่งยิ่งไปเรื่อยๆเออเราน่าจะตายแล้วเราต้องเราจะต้องมาเป็นทุกข์คนทุกข์เพิ่มความทุกข์ให้คนอื่นเนี่ย
ครับ
อ่าในสิ่งนี้สำคัญฉะนั้นเราต้องคุยกับญาติด้วยคุยกับผู้ป่วยด้วย
อ่าฮะครับพระอาจารย์เพราะว่าแหมใช้คำรุนแรงมากนะพระอาจารย์สำหรับว่าเตรียมตัวก่อนตาย
อ่าใช่ใช่ เดี๋ยวตัวกันตายตัวกันตาย
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะรอดก็ได้นะพระอาจารย์
ใช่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 
ถูกไหมฮะพระอาจารย์เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันตั้งหลักอยู่ที่สติก่อน
ใช่ ใช่ตั้งหลักอยู่ที่สติ
อย่างที่พระอาจารย์บอกอยู่ที่จิตใจเราก่อน
อยู่ที่ตัวเราก่อนอยู่ที่ตัวเรามาดูมากลับมาดูตัวเรา
อ่าฮะ นะครับพระอาจารย์เพราะว่าอ่าพระทางพระพุทธเจ้าเนี่ย
กลับมาดูตัวเรา
ก็ท่านก็เทศนาไว้แล้วว่าเรื่องของจิตใจใช่ไหมพระอาจารย์
สาธุเจริญพรใช่ครับต้องดูแลจิตใจตัวเองเป็นอันดับแรกก่อน
อ่าฮะ ฮะ เพราะอโรคยาเนี่ยมันก็เริ่มต้นที่จิตใจ
ที่จิตใจเรา
มันจะหายได้ใช่ไหมพระอาจารย์
มันจะหายได้มันจะหายได้
อ่าฮะครับ
มันจะหายได้
อืมครับอาจารย์นี่คือสิ่งนะฮะสำหรับในเรื่องของเราพอทราบแล้วใช่ไหมฮะสำหรับในเรื่องของความทุกข์เอาสิ่งที่ทางพระอาจารย์ท่านเทศนาธรรมในวันนี้นะครับเอาไป ดัดแปลงกับตัวเองให้เหมาะสมกับตัวเองแล้วความทุกข์ของทุกท่านนะฮะจะหายมาลายสิ้นเพราะ ท่านรู้จักความทุกข์แล้วไงนะฮะหากท่านรู้จักแล้วท่านก็ปรับและปิดประตูกั้นไว้นะฮะอย่างนี้แหละครับนี่คือรายการแสงธรรมแห่งศรัทธาครับกราบนมัสการลาครับ
สาธุเจริญพรครับ
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ